เอาจ้ะเอามากันกันเออต้องรถอยู่ กันกันเอาเต็มนั่ง มันวิ่งแล้วเนาะเรียนมันกล้วยที่คน ปาดคอ
อยู่ที่คอ
เรียนได้กับกล้วยที่เขา กล้วย
เสาเอียงก็เอียงอะเนี่ย เราเคยเห็นได้อันนี้ไหมหลงบาทกระดาษเขียนไว้ยังหลง
กินข้าวเดี๋ยวอีสานก็จะมานอน
เคยเห็นอยู่
เคยเห็น
เออต้องกิน
ไปกินกับเขาเออกินเขา
เบิ่งแน่น่ะเราเขียนไว้หนึ่งสองสามสี่ไหม หลงคือเก่า
เออนั่นล่ะเออกินกับเขาแต่ละว่าเขามันมัน
แม่น
ไปทักบานไปกินข้าวเจียวได้เรื่องลองพ่อ
ไอ้ตุ่มหมู
เนาะ ไม่ไม่ไม่
กินปัก
จะมองพ่อดี
เห็นแล้วอันใหม่อันนั้นไม่ใหม่ ชิ้น
นี่ทำไมกินนี่
โอเค
ใช่ใช่ตอนพัก
อร่อย อร่อยจังเลย อร่อยทำไง อร่อยอย่างเงี้ย
สีน้ำเงินสีน้ำเงินมันเป็นสีน้ำเงิน
โอ้ยบ้านยอมยอมถึงว่าสีเขียวสีม่วงดิ มาเบิ่งหน้าหนาออกเป็นกี่เหรอ
สาเนี่ยอ่อนใจใส่เนี่ยสาหัวความที่
ก็ใส่แล้ว
ไปบุญมีแจ็คได้ปะ
ไปบุญเดียวเลยหรอก
ใส่
มันจะเอิญนี่ยัง
เดี๋ยวหาสี
หยาดฝนโตนี่ยังบ่
ไม่ได้
เอาไปใส่บุญหยัง
น้ำตกน้ำตก ใส่สงกรานต์จ้า
หอยวัดเท่านั้น
จ้า
มันมีสีขาว
ใส่สีขาวบ่เพื่อน เราบอกว่าสีขาวค่ะ
เออ
ยังเอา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 สี
สีชมพูเสียวสีหยัง
นี้
บ่นี่เด้เขาใส่แล้วนี่
ดูอยู่จ้า คำสั่ง
รู้อยู่บ่เห็นหูเลยได้เห็นเนาะ
เนี่ยเพิ่นหุงก็ได้เฮ็ด เมื่อเราไปไหนก็เฮ็ด
เนี่ย นี่นะ
มันมีสี
เขาโอ้เก่ง
เข้ากัน
นี่เนาะ
ใส่ดอกสีขาวเอามาเถอะ
เออสีนี่นี่ สีนี้กับสีนี่ งาน
ในย่อมข่อยบ่ให้เจ้ามา
เฮ็ดจักกัน
สีเจ้าของมาใส่สี
เอามาใส่หยังให้นะ
ว่าเขามาคือหัวเท่าแหลมเดิน
อันนี้สีขาว
เอาเพื่อน
มันก็อันเฮ็ดดอกไม้ก็แล้วแล้วอีบ้า
สีนี่ใส่ด้วยเขา
เฮ็ดอันใดก็ได้บุญคือเก่าก็ยังบอกแล้ว
สีนี่ใส่ด้วยเขา
มากะโลน
อืมเอาสีสมใส่ด้วยเขา
ใส่ดอกไม้มาใส่เหรียญมันมีเงินเหรียญไทย ใส่ดอกไม้
สีนี่
โอ้ปวดแล้ว โอ้พี่พาไปใส่คือบ่เห็นจักรยาน
มาแทนลงไปบ้างเนาะ
อันอัน
ตัดฉันมา
ฉันลอยแส
ข้าวอันนี้มันหันเอา